สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ ก็วันนี้นะคะ ฟ้ามาทำ How to แต่งหน้านะคะ ต้อนรับหน้าหนาวในลุคอุ่นๆ ฉ่ำๆ นัวๆ แบบนี้ คือแบบ ก็ดูสุภาพนะนิดนึงนะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ ที่ฟ้าทำคลิปแรกก็คือเครื่องสำอางสุดคุ้มลองไปดูกันได้นะคะ คือแบบแต่คลิปนั้นคือจะไม่ได้พูดอะไรเลยและคลิปนี้คือมาพูดเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแกทำไมไม่พูดอะไรเลยหรอ คือฟ้าเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็กลัวแบบ ผู้ชมแบบฟังแล้วแบบงงเฮ้ยแกพูดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าวันนี้นะคะ ฟ้าก็ตั้งใจทำนะ ก็อย่าเพิ่งแบบ ปิดตอนนี้กันนะคะ ไปดูการแต่งหน้าก่อนโอเคงั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ต้องบำรุงด้วยก่อนนะ ฟ้าเลือกใช้เป็นบำรุงตัวแบบนี้ค่ะ ของ Etude นะคะ เพราะว่า มันจะเป็นเนื้อแบบน้ำๆแบบนี้ เห็นปะเฮ้ยไหล นะคะ ก็บำรุงลงไป ต่อมานะคะ หน้าหนาวอยู่แล้วเราจะต้องแบบเหมือนสาวเกาหลีนะคะ เราใช้ cushion มันชื่อว่า Semi Sweet หรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าชื่อนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าอ่านไม่ค่อยออก โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้พับแบบนี้นะคะ ก็กดลงไป ก็ถ้าได้มาเยอะเกินเราก็จะแบบหมุนๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ให้มันได้ออกมาปริมาณที่พอเหมาะ อ่ะ มันก็จะแบบเงาเงา เดี๋ยวฟ้าทาครึ่งหน้าให้ดูกันก็ได้ คืออันเนี้ยฟ้าไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อได้ที่ไหน เพราะว่าแม่ฟ้าซื้อมาฝากจากตอนที่แม่ไปเที่ยวเกาหลี <laughs> ตลกจัง คือแบบทุกคนจะใช้ cushion ไหนก็ได้อะฟ้ามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแนวๆเนี้ยหมดเลยอะใช่ไหม อ่ะครึ่งหน้า <laughs> ออกจะแนวขาวก่อนหน้าเราประเทศเกาหลีเป็นแบบนี้ตลอด ต่อมานะคะ ฟ้า ก็มีรอยใต้ตาเยอะมากๆ ก็จะต้องมาใช้อันนี้นะคะ ของ Maybelline โอ้ยจะหมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็แต้มไป แล้วเราก็ใช้พับของ cushion นั่นแหละ ในการ กดๆนะคะลงไป ต่อมานะคะเราก็จะใช้อันนี้ค่ะ Etude ที่เป็น tint น่าจะเป็นลิปนะคะ แต่ว่าฟ้าจะเอามาทาตรงนี้ให้แดงๆนะคะ วันนี้จะเน้นแดงนิดนึงแบบสดใส แต่ว่าเราก็ไม่ต้องแดงมาก เพราะว่าเรายังโทนอุ่นๆอยู่ คือจะรับลมหนาว ก็ตบๆคือทีละข้างนะคะ เพราะว่าฟ้ากลัวมันจะ เกลี่ยไม่ทัน ก็สมมุติว่าเรายังไม่พอ คือไม่ต้องสมมุติ คือจะสมมุติทำไม คือไม่พอจริงๆ แล้วก็ เติมเข้าไปอีกได้ เห็นไหม คือฟ้าจะขอทาตรงจมูกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เหมือนเราแบบ เป็นหวัดจากการ หนาวของอากาศ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลย อากาศบ้านเราจะได้หนาวหรือเปล่า แต่คือมันหนาวขึ้นแล้วจริงๆนะคะ ฟ้ารู้สึกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ่ะ ต่อมานะคะ ฟ้าก็จะ ปัดแป้ง คือแป้งที่เราจะใช้นะคะ เป็นแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งแบบ เบาบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งฟ้าจะใช้ E Grip อันนี้ก็ของเกาหลีมั้ง <laughs> คือเหมือนระดมกุเกาหลีมาเลยนะ ปัดแบบผ่านๆนะคะ เพราะว่าฟ้าไม่อยากให้มันแห้งมาก เพราะหน้ามันหนาวเนาะ มันหน้าหนาว หน้ามันหนาวอะไรนะ <laughs> พูดอะไร ต่อมานะคะ เราจะมา shading กรอบหน้ากัน ด้วยอันนี้นะ เป็นของ Canmake ค่ะ ใช้แปรงมันเลย เพราะว่าแปรงเขาขนนิ่มมากๆเหมือนกัน ขออนุญาตใช้กระจก
I miss you when I can't sleep.
อย่างนี้นะคะ
Or right after coffee, right when I can't eat.
ก็
I miss you when I fall asleep.
ต่อมานะคะ ก็จะใช้แปรง
Nights we don't
เล็กๆนะคะ กับ Canmake เหมือนเดิมนะคะ ในการ shading จมูกนะ
Attached to you. Friends can break your heart too. And I'm always tired, but never with
สีเขาสวยดี
you.
แล้ว packaging ของ Canmake นี่คือน่ารักหมดเลยอะ คือมันดูน่าสะสมมันเป็นแบบพลาสติกก๊อกแก๊กแบบ เด็กๆคือแบบ น่ารักอะ
Keep it on the low. Still
แล้ว ก็จะมาเขียนคิ้ว คือคิ้วฟ้าจะมีปัญหาที่คือเขาแหว่งตรงเนี้ย คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแบบดินสอก่อน เป็นแบบร่างนะคะ อันนี้เป็นของ Skin Food ซึ่งก็ขโมยแม่มาเหมือนกัน เพราะว่าแม่ซื้อมาเยอะมาก เอามาเขียนใกล้ๆนะคะ
Lie to me, lie with me, get your fucking fix. Now all my drinks and all my feelings are all fucking mixed. Always missing people that I shouldn't be missing. Sometimes you gotta burn some bridges just to create some distance. I know that I control my thoughts and I should stop reminiscing, but
แล้วก็ใส่ฝุ่นลงไปนะคะ ของอันนี้ คือใช้มาจนพังจน แต่ก็ยังไม่หมดก็เลยใช้ต่อ เพราะว่าเราเปลืองงกค่ะ
I hate you, I love you, I hate that I love you.
การแบบตะกิดตะกิดนะคะ ได้คิ้วข้างหนึ่งแล้ว ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหรือยัง ค่ะ ได้คิ้วสองข้างแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปัดมัสคาร่าคิ้วนะคะ ด้วยตัวนี้ของ Maybelline เหมือนกันนะคะ หัวแปรงเขาจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะ ไม่ให้ดู คือฟ้า ไป กันคิ้วเอง แล้วมันก็เลยแบบ ทำไมดูมีปัญหากับคิ้วเยอะจังอะไรเงี้ย ฟ้าก็จะมาเริ่ม ทำโทนอุ่นที่ตากันเลยนะคะ ก็จะใช้ palette ของ Tarte นะคะ อันนี้ก็ไปจิกพี่มาเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้ๆตรงตา นิดนึง รอยคล้ำใต้ตามันดูเยอะอะ สีแรกคือสีไหน มองไม่เห็นละ สีนี้นะคะ สีนี้ ก็ ขอ ทาไปทั่วๆคัดเบ้าไปอะค่ะ คือคัดเบ้าก็คือคัดตรงที่มันเป็นเหมือนแบบเบ้าตาเป็น คือจับไปแล้วมันจะมีกระดูกอะค่ะ แล้วก็จะแบบ ไล่ตามนั้นเลยอะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีเดิมนะคะ กับแปรง ดินสอหรืออะไรก็ได้อะ แล้วก็ เครื่องเคาะดีๆ เพราะว่าสีมัน pigment ดีมากๆ ก็จะใช้สีนี้ข้างๆที่เป็นวิ้งวิ้งนะคะ อย่างนี้เลย ในการทาไป ทั่วๆตรงกลางตา ตรงนั้น ก็ด้านล่างตาด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้ แปรงหัวเล็กๆนะ คะ ด้วยสี
I miss you when I can't sleep,
ตรงนี้ เลย
or right after coffee, or right when I can't eat.
เห็นไหมเนี่ย
I miss you when my friends sleep.
ตรงนี้แหละ
Still got sand in my sweaters from nights we don't remember.
พาดไปที่หัว ตา กับ
Do you miss me like I miss you?
กึ่งกลาง ตานะคะ
Fuck around and got attached to you.
นิดเดียว ค่ะเมื่อกี้กล้องมันดับไปนะคะ เพราะว่า แบตมันหมดนะคะ
Felt in
ก็คือเราจะกรีดอายไลเนอร์แบบเป็นหางยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นหางตกๆนะคะ เพราะว่าอยากได้ลุคที่แบบ ดูตาโตๆแบ๊วๆหน่อยอะค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้ตัวเป็นเหมือนแบบ inliner นะคะของ Revlon ค่ะ นี่เลย เย่ เราจะทาไปข้างใน อันนี้ ขอ แต่งกับกล้องเลยแล้วกัน
I just miss you on my own. Wedding bells were just
ก็จะทาข้างล่างด้วยนะคะ
my heart. You ever wonder what we could have been?
You said you wouldn't and you fucking did. Lie to me, lie with me, get your fucking fix.
อยู่แค่ ครึ่งดวงตา
Now all my drinks and all my feelings are all fucking mixed.
ทาไปก่อนแล้วก็ ค่อยมาเกลี่ย
Always missing people that I shouldn't be missing.
ทีหลัง
Sometimes you gotta burn some bridges just to create some distance.
ก็ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตาแบบนี้แล้วก็
I know that I control my thoughts and I should stop reminiscing.
ดัด ขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ
But I learned from my dad that it's good to have feelings when
ปัดมาสคาร่านะคะ ฟ้าจะใช้มาสคา ร่า
I guess this is my
คือมันขายอยู่ที่เคาน์เตอร์ของเทลเมียค่ะ
So every
ทำไมมันไม่โฟกัสเอ่ย
I hate you, I love
โอเค โฟกัสแล้วนะคะ มาสคาร่าตัวนี้ทำให้ขนตาฟ้าขึ้นหนาแล้วก็แผ่มากๆเลยอะค่ะ อันนี้คือรอบเดียวแต่คือแบบดูขนตามันเยอะขึ้นมากๆ อันนี้ก็ได้ขนตาแล้วก็ดวงตานะคะ ที่เราแต่งโทนอุ่นๆแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ฟ้าก็จะปัดแก้มนะคะด้วย blush on สี นี้นะคะ แต่ฟ้าจะปัดพาดมาตรงจมูกด้วยอะนิดนึง ต่อมานะคะเราก็จะมาไฮไลท์กันนะคะ ด้วย ตัวเดิมของเรานะคะ The Balm Mary Lou ฟ้าชอบมาก คือใช้จนมันเป็นแบบ มันไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ออกก็ คือหน้าหนาวนะคะ เราจะสามารถจัดหนักได้เลยฟ้าก็จะจัดหนักลงไป ใช้นิ้วนั่นแหละ นะคะ ในการทา ก็ลงปลายจมูก แล้วก็ตรงเนี้ยเยอะๆหน่อย เพราะว่าเป็นคนไม่มีดั้งดูสิ นี้เสร็จแล้วก็ลงจะงอยปากนิดนึงนะคะ ค่ะ ส่วนสีลิปนะคะ ฟ้าใช้ของ For You Too เบอร์ 18 นะคะ เป็นสีแบบอย่างเงี้ย อุ่นๆ อุ่นหรือเปล่า ก็ทาปากลงไปเลย คือใช้นิ้วเกี่ยเอานะ ได้แบบนี้แล้วยังไม่เสร็จนะคะ เราจะเอา ตัวCanmake นะคะ คือฟ้าไม่ค่อยมีลิปสีน้ำตาล ฟ้าก็จะใช้ตัว Canmake นั่นแหละค่ะ จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็มาแตะที่ริมฝีปากของเรา อุ่นยัง อุ่นแล้วนะฟ้าว่า อันนี้นะคะก็คือ เสร็จแล้ว คือฟ้าไม่ได้ติดขนตาปลอม เพราะว่าในชีวิตประจำวันของฟ้าไม่เคยติดขนตาปลอมไปไหนเลย คืออาจจะมีแบบ ไป งานตอนกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แต่คือน้อยครั้งมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่ได้ติดขนตาปลอมเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใครอยากติดก็คือติดได้เลยนะคะการใช้ blush on หรือว่าการใช้ contour อะไรอย่างนี้นะคะ ไปไว้ที่แบบทาทับไปที่ปากอีกหนึ่งครั้งอะค่ะ จะทำให้ลิปนะคะ ติดทนนานมากๆก็อันนี้คือเสร็จแล้วเดี๋ยวฟ้าไปทำผมแล้วเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ ค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลุค โทน อุ่นๆนะคะต้อนรับหน้าหนาวที่มาถึงแล้วนะจริงๆโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ ผมของฟ้าที่ไปทำมาเมื่อกี้นะคะก็เป็นลอนแบบว่าแค่ปลายๆอะค่ะคือปลายมากๆเลย ดูแบบเป็นธรรมชาติเหรอไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือวันนี้นะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะเป็นคลิปที่2ของฟ้าก็ฝากไว้ด้วยนะคะมีอะไร ติชมได้ตลอดเลยจริงๆนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ